ท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้เวลา สวดมนต์สวดพรก่อนนอน เพื่อสร้างสิริมงคลแก่ใจ ฝึกใจ ให้เกิดการปล่อยวาง ในความโลภโกรธหลง ฝึกจิตของตน ให้มีหลักในการดำเนินชีวิตกันเถิด วันนี้เป็นวันมงคล ที่เราทุกคนยังมีชีวิตอยู่ เป็นวันมงคลนะโยม ที่เรายังได้สู้ชีวิต อย่างผู้ที่ไม่คิดจะฆ่าตัวตาย วันนี้เป็นมงคล ที่เราเจอคนที่ใส่ร้ายใส่ความ แต่เรายังน่ายิ้มได้ด้วยความมั่นใจว่าถึงจะใส่ก็ใส่ไปเพราะฉันไม่ได้เป็นตามที่เขาว่า วันนี้เป็นวันมงคล ที่การเลี้ยงดูบุตรหลาน พ่อแม่พี่น้อง อันเป็นเทือกเถาและเป็นเหล่ากอของเราเรายังทำหน้าที่ของเราได้เต็มที่เต็มกำลังนะโยม วันนี้เป็นมงคลที่เจออุปสรรคมากมายในชีวิต แต่ก็ ไม่คิด ที่จะท้อถอย ยังพยายามต่อสู้ ดิ้นรนด้วยสติปัญญาของเราไม่คิดจะ แบมือขอใครกิน เป็นวันมงคลนะโยมวันนี้ ที่หลายคนไม่คิดที่จะไปขอ ไปลักขโมยของใครมาใส่ปากลูกปากหลานของเรา ยังเลี้ยงดูบุตรหลานเลี้ยงดูพ่อแม่เลี้ยงดูตนเอง ด้วยสัมมาอาชีพ เป็นวันสิริมงคลแล้วเป็นมงคลเพราะใจของคน เป็นมงคลนั่นเองตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า บัดนี้ขอเราทุกท่าน ตั้งใจไหว้พระสวดมนต์กันเถิดณโอกาสบัดนี้ อิมินาสการเรนะ พุทธังปูเชมะ อิมินาสการเรนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินาสการเรนะ สังฆังปูเชมะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 หันธรรมยังทวติงสาการปาทังพนามาเส อาทิอิมาสมิงกายเย ในร่างกายนี้มี เกสา ผมทั้งหลาย โลมา ขนทั้งหลาย นาคา เล็บทั้งหลาย ทันตา ฟันทั้งหลายตาโจ นัง มังสัง เนื้อนารูเอ็นทั้งหลายอาทิ กระดูกทั้งหลายอาทิมินชังเยื่อในกระดูก วากังไต หาทยังหัวใจ ยะกะนังตับกิโลมะกัง พังผืดปีหากัง มามปะพาสังปอดอันตังลำไส้ อันตาคุณังลำไส้สุด อุทริยังอาหารในกระเพาะการิสังอุจจาระ ปิตังน้ำดี เสมหังเสลดปุโพ นอง โลหิตัง โลหิต เสโท เหงื่อเมโท มันอาสุ น้ำตา วาสา น้ำเหลืองเคโล น้ำลาย สิงคานิกา น้ำเมือกลาสิกา น้ำลื่นหลอกคอ มุตตัง น้ำมูด มัทธะเกมัทธะลุงคัง เยื่อมันสมองในกระโหลกศีรษะ อิติ ดังนี้แล หันธรรมยังเขมาเขมะสรณทิปิกาคาทายโยพนามาเส พาหุงเวสรนังยันติปปะตานิวนานานิจา อารามรุขเจตยานิมนุสาพยตาชิตา มนุษย์เป็นอันมากเมื่อเกิดมีภัยคุกคามแล้วก็ถือเอาภูเขาบ้างป่าไม้บ้างอารามและรุกขเจดีย์บ้างเป็นสรณะ เนตังโคสรณังเขมังเนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ นั่นมีใช่สรณะอันเกษมเลย นั่นมีใช่สรณะอันสูงสุดเขาอาศัยสรณะนั่นแล้วย่อมไม่พ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ โยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสรณังคโต จตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายปัสสติ ส่วนผู้ใดถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะแล้ว เห็นอริยสัจคือ ความจริงอันประเสริฐสี่ ด้วยปัญญาอันชอบทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสะจติกมัง อริยัญจทังคีกังมัคคังทุกขุปสมคามินัง คือเห็นความทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ความก้าวล่วงทุกข์เสียได้และหนทางมีองค์แปดอันประเสริฐเครื่องถึงความระงับทุกข์ เอตังโคสรณังเขมังเอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ นั่นแหละเป็นสรณะอันเกษม นั่นเป็นสรณะอันสูงสุดเขาอาศัยสรณะนั่นแล้วย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ หันธรรมยังอริยธนาคาทายโยพนามาเส ยะสะสัทธาตถาคเตอาจาราสุปฏิทิตา ศรัทธาในพระตถาคตของผู้ใด ตั้งมั่นอย่างดีไม่หวั่นไหว สีลัญจะยะสะกัลยาณังอริยกันตังปะสังสิตัง และศีลของผู้ใดงดงามเป็นที่สรรเสริญที่พอใจของพระอริยเจ้า สังเคปสาโทยสัตถิอุชุภูตัญจะทัสนัง ความเลื่อมใสของผู้ใดมีในพระสงฆ์ และความเห็นของผู้ใดตรง อาทาริโทติตังอาหุอโมคันตัสสะชีวิตัง บัณฑิตกล่าวเรียกเขาผู้นั้นว่าคนไม่จนชีวิตของเขาไม่เป็นหมัน ตัสมาสัทธันจะสีลัญจะปัสสะทังธรรมทัสนัง อนุยุนเชทะเมธาวีสรังพุทธานาสาสนัง เพราะฉะนั้นเมื่อระลึกได้ ถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ ผู้มีปัญญาควรก่อสร้างศรัทธาศีลความเลื่อมใส และความเห็นธรรมให้เนืองเนือง หันธรรมยังภาระสุตตคาทายโยพนามาเส ภาราหาเวปัญจขันธา ขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักเนอ ภาราหาโรจะปุคโร บุคคลและเป็นผู้แบกของหนักพาไป ภาราทานังทุกขังโลเก การแบกถือของหนักเป็นความทุกข์ในโลก ภารานิเคปานังสุขัง การสลัดของหนักทิ้งลงเสียเป็นความสุข นิขีปิตวาคารุงภารัง พระอริยเจ้าสลัดทิ้งของหนักลงเสียแล้ว อันยังภารังอนาทิยา ทั้งไม่หยิบฉวยเอาของหนักอันอื่นขึ้นมาอีกสมูลังตัณหังอัปปุยหา ก็เป็นผู้ถอนตัณหาขึ้นได้กระทั่งราก นิชาโตปรินิพุโต เป็นผู้หมดสิ่งปรารถนา ดับสนิทไม่มีส่วนเหลือ สาธุ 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 วันนี้เราท่านทั้งหลาย ก็ได้ไหว้พระสวดมนต์ ก่อนที่จะได้หลับนอนกัน ขอให้การหลับนอนคืนนี้เป็นสิริมงคล แก่เราทุกๆท่าน อย่าได้มีเหตุเพศภัยอันใด อันจะเป็นเหตุ ให้จะต้องเกิดการเสียขวัญด้วยประการทั้งปวง ให้เป็นราตรีสวัสดิ์ ราตรีที่สวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอให้เป็นมงคลในราตรียามค่ำคืน เราหลับแล้วก็ไม่ได้ต่างจากคนตาย ไม่รู้อะไรจะเข้ามาใกล้ตัวถึงเนื้อถึงตัว ก็สุดจะทราบจะคาดเดานะโยมเนาะ งูมันจะเลื้อยมาแมงป่องตะขาบมันจะคลานมา มาฉกมากัดเราก็สุดจะรู้ได้ ก็ขอให้เป็นคืนมงคล หลับนอนอย่างมีสติ ถ้าจะไม่ได้ตื่นมันก็สุดแล้วแต่กรรม แต่เราก็ทำหน้าที่ของเราระแวดระวังให้ดี เท่านั้น มีสติอยู่กับปัจจุบันอะไรนิดอะไรหน่อยก็อย่าไปกระตกกระตากวุ่นวายกับมันมากมาย โยมนะลองดู อย่างนี้ก็เรียกว่า น่าจะเรียกว่าพานหรือเรียกว่าโตก โตกเนาะเป็นงาน ทำมือ พิจารณาธรรมร่วมกันก่อนหลับนอนคืนนี้ การทำลายแบบนี้ ก็เป็นการทำลายที่ดีนะโยม ถ้าจะบอกว่าเอาสิ่งนี้ไปทำลายเสีย เอาสิ่งนี้ไปทำลาย คนบางคนก็เอาไปทำลายก็คือเอาไปทุบทิ้ง เอาไปขว้างทิ้ง แต่พ่อคนหนึ่งก็บอกลูกว่าลูกไหนเอาไม้ท่อนเนี้ยไปทำลายสิลูก นะมีลูกสองคนคนหนึ่งก็เอาไปเผาไฟไปทุบทิ้งเอาขวานฟัน จนยับเยินไปหมด ส่วนลูกอีกคนหนึ่ง นะลูกก็นำมาแล้วก็ใช้มีดบ้างนะใช้สิ่วบ้าง นะมีก้อนหินมีเศษเหล็กอะไรก็เอามาเป็นอุปกรณ์ แล้วก็นำเศษไม้มาทำลาย ก็คือทำให้เป็นลายแบบนี้ แล้วก็ขึ้นรูปเป็นขันโตก นะเป็นงานแฮนด์เมดทำด้วยมือ แล้วก็นำมาให้พ่อดูบอกพ่อครับพ่อบอกให้ผมนำไปทำลาย ผมก็นำไปทำลายเรียบร้อยแล้วครับพ่อ ไม่ใช่นิทานอะไรนะเพิ่งแต่งเองเมื่อกี้แหละ <laughs> ก็คิดว่าน่าจะเป็นการยกตัวอย่างให้เราเห็นได้ว่า คนสองคนคิดคำว่าทำลายต่างกัน คนหนึ่งทำลายก็คือทุบทิ้งมันซะเลย นะเผาทิ้งซะเลยฟันทิ้งซะเลยไม้ท่อนนี้ นะแต่คนหนึ่งบอกทำลายก็คือเอามาทำให้มันเกิดลาย เกิดลวดลาย สุดท้ายไม้ท่อนนั้นก็นำไปขายได้ทรัพย์สิน ก็คงเป็นการชื่นชมของพ่อ ว่าลูกเอ๋ย คำพูดหนึ่งคำของพ่อเนี่ยลูกจะเอาไปสร้างสรรค์ก็ได้ลูกจะเอาไป บดขยี้ชีวิตตัวเองเสียแหลกลานก็ได้ ตื่นเช้ามาพ่อบอกว่าดื่มนมหรือยัง ถ้าลูกที่รู้สึกว่าพ่อจู้จี้ก็จะบอกว่าพ่อเนี่ย นะวุ่นวายอะไรกับปากกับท้องเขามันเรื่องของท้องของปากเขา แต่ถ้าลูกรู้สึกว่าถ้าลูกเป็นคนดี ลูกก็จะรู้สึกว่าที่พ่อบอกว่าดื่มนมหรือยังอ๋อพ่อเป็นห่วง กลัวสุขภาพของลูกจะไม่ดีอยากให้ลูกแข็งแรง การบอกว่าไปทำลายซะลูก บางคนก็เอาไปทำลายด้วยการทุบทิ้งบางคนก็ไปทำลายขึ้นรูปให้เป็นลวดลาย นำสิ่งของเหลือใช้มา DIY นำของเหลือใช้มารีไซเคิล นำของเหลือใช้มา reuse มาเริ่มต้นใหม่มาทำใหม่ กับของที่เสียไป แล้วก็นำมา ประดิษฐ์ประดอยกลายเป็นสิ่งที่มีคุณค่า ชีวิตบางคนก็เช่นเดียวกันนะโยมเนาะ บางคนชีวิตก็เหมือนกับคนอื่นเขานั่นแหละ นะไม่ได้เก้ไปฝักเขา แต่ก็ทำชีวิตพัง เรียกว่าทำลายชีวิตตัวเองทำลายซะยับเยิน แต่บางคนก็ทำลายชีวิตตัวเองทั้งที่ชีวิตมันก็ล้มเหลวมาเยอะ แต่ก็ทำลายแบบชนิดที่ดีๆ นะด้วยการขึ้นรูป นำเท่าที่เรามี มาสลักชีวิตให้สวยงาม มาเติมเต็มชีวิตบางคนติดยามาก่อน บางคนเป็นนักเลงหัวไม้ บางคนเป็นผู้หญิงขายบริการ แล้วก็ ผันตัวกลับมาเดินบนเส้นทางที่ ถูกต้องดีงามในศีลในธรรม แล้วก็นำประสบการณ์ของตัวเองที่ได้ที่มีมา บอกมากล่าวเป็นวิทยากร ให้คนนู้นคนนี้ได้รับรู้รับฟังแล้วก็เกิดการพฤติกรรมอย่าเลียนแบบอย่าทำตามนะคุณนะ ที่ฉันทำมาฉันพลาด นะชีวิตของฉันไม่ได้เจริญ นะแล้วก็ กลายเป็นนำมาแกะสลักขึ้นรูปทำลายให้สวยงาม ค่ำคืนนี้นะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีหลับนอนยังมีความสุข นะอาตมายังมีภารกิจที่ยังต้องทำต่อไม่เสร็จคืนนี้ก็น่าจะเสร็จสักเกือบเที่ยงคืน นะก็จะได้ไปทำกิจภาระหน้าที่ต่อ นะก็มาพบปะกับญาติโยมนะอยากจะเจอทุกวันเป็นปกติให้ สองทุ่มครึ่ง เป็นเวลาปกติของเราและโยมแต่ถ้าคืนไหนอาตมาไม่ได้มาพบแบบไลฟ์สดแบบนี้ นะก็จะบันทึกเป็นวิดีโอไว้ นะหรือจะเป็นข้อคิดคติเตือนใจสักเล็กๆน้อยๆเป็นภาพนิ่งสักภาพก็ต้องขออภัยถ้าบางวันไม่ทันจริงๆ เพราะงานก็เยอะที่จะต้องทำมี สิ่งต่างๆพอสมควร วันนี้ก็ขอทุกท่านมีความสุขมีความเจริญตั้งใจรับพรเล็กๆน้อยๆภวตุสัพพมังครังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธาสัพพธัมมาสัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทั้งปวงสทาโสถีภวันตุเต ขอความสุขสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ทุกท่านทุกเมื่อเทอญ ชื่นใจไหมโยม ชื่นใจนะ ให้มีความสุขความเจริญนะชื่นอกชื่นใจยิ้มแย้มแจ่มใสก่อนหลับก่อนนอน สาธุ